นิทานเรื่องเป็ดน้อยผู้กล้าหาญ การครั้งหนึ่งนานมาแล้วในหมู่บ้านเล็กๆริมสระน้ำใสสะอาดมีเป็ดตัวหนึ่งชื่อว่าเป็ดน้อย เป็ดน้อยเป็นลูกเป็ดที่ตัวเล็กที่สุดในฝูงและมักถูกเพื่อนๆล้อเลียนว่าเป็ดจอมอ่อนแอ แต่เป็ดน้อยไม่ได้โกรธหรือเกลียดเพื่อนๆกลับมุ่งมั่นที่จะพิสูจน์ว่าแม้ตัวเล็กก็สามารถทำสิ่งยิ่งใหญ่ได้เช่นกัน วันหนึ่งขณะที่ฝูงเป็ดกำลังว่ายน้ำเล่นอยู่สังเกตเห็นว่าเจ้าลูกกบตัวน้อยกำลังลอยคออยู่กลางสระน้ำมันดูอ่อนแรงและร้องขอความช่วยเหลือแต่เป็ดตัวใหญ่ๆกลับกลัวว่าถ้าช่วยกบพวกเขาอาจจะตกอยู่ในอันตรายจากปลาตัวโตที่ว่ายน้ำอยู่ในสระ แต่เป็ดน้อยกลับไม่ลังเลมันพูดกับตัวเองว่าถึงเราจะตัวเล็กแต่หัวใจของเรายิ่งใหญ่แล้วว่ายน้ำออกไปหากบตัวน้อยทันทีเป็ดน้อยใช้ปีกพยุงเจ้ากบขึ้นมาและพามันกลับไปที่ฝั่งอย่างปลอดภัย เพื่อนๆของเป็ดน้อยที่เฝ้าดูเหตุการณ์ต่างพากันตะลึงในความกล้าหาญของมัน พวกเขาเรียนรู้ว่าความสำคัญไม่ได้อยู่ที่ตัวใหญ่หรือตัวเล็กแต่อยู่ที่ความกล้าหาญและจิตใจดีงาม ตั้งแต่นั้นมาเป็ดน้อยกลายเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเพื่อนๆทุกตัวในฝูงไม่ว่าใครจะเล็กหรือใหญ่ทุกคนล้วนสามารถสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้หากมีความมุ่งมั่น นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความกล้าหาญและจิตใจที่ดีคือพลังสำคัญที่ทำให้เราทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้แม้ว่าเราจะดูตัวเล็กในสายตาของใครก็ตาม